สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิยดา พูลเพิ่ม รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งสี่สามศูนย์สี่เจ็ด หมู่เรียนหกสี่ทับสิบ วันนี้จะมาสรุปการประเมินตามสภาพจริง การวัดประเมินเป็นกระบวนการที่สำคัญในการจัดการเรียนรู้ การประเมินผลผู้เรียนควรใช้วิธีการและเครื่องมือในการวัดประเมินที่หลากหลาย ในสถานการณ์ต่างๆ ที่สอดคล้องกับชีวิตความเป็นจริง และมีความหมายกับผู้เรียน ซึ่งรูปแบบการวัดประเมินที่นำมาใช้ได้แก่ การประเมินตามสภาพจริง การทดสอบ การประเมินภาคปฏิบัติ และการใช้แฟ้มสะสมผลงาน ความสัมพันธ์ระหว่างการประเมินการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญกับการประเมินสภาพจริง การประเมินการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นผลมาจากแนวคิดของการจัดการเรียนรู้ การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สำหรับการประเมินตามสภาพจริง เป็นแนวคิดหนึ่งที่เหมาะกับการประเมินที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งให้ความสำคัญกับการประเมินที่วัดความรู้ ความสามารถที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง การประเมินตามสภาพจริงจะครอบคลุมถึงวิธีการที่หลากหลาย เช่น การนำเสนอ การโต้วาที การจัดนิทรรศการ การประดิษฐ์ การแสดงกิจกรรม การสืบค้น การปฏิบัติการทดลอง การสังเกต การสำรวจ และการสอบปากเปล่า ความหมายของการประเมินตามสภาพจริง เป็นกระบวนการสังเกต การบันทึก และรวบรวมข้อมูลจากงานและวิธีการที่ผู้เรียนทำ เพื่อเป็นพื้นฐานของการตัดสินใจในการศึกษาถึงผลกระทบต่อผู้เรียน การประเมินตามสภาพจริงไม่เน้นเฉพาะทักษะพื้นฐาน แต่จะเน้นการประเมินทักษะการคิดที่ซับซ้อนในการทำงานของผู้เรียน ความสามารถในการแก้ปัญหา และการแสดงออกที่เกิดจากการปฏิบัติในสภาพจริงในการเรียนการสอน ซึ่งลักษณะสำคัญของการประเมินสภาพจริง มีจำนวน สิบ ข้อ ดังนี้ หนึ่ง งานที่ปฏิบัติเพื่อเป็นงานที่มีความหมาย คือ งานที่ให้นักเรียนปฏิบัติต้องเป็นงานที่สอดคล้องกับชีวิตจริงในชีวิตประจำวัน สอง เป็นการประเมินรอบด้านด้วยวิธีการที่หลากหลาย เป็นการประเมินนักเรียนทุกด้าน ทั้งความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะนิสัย โดยใช้เครื่องมือที่เหมาะสม สาม ผลผลิตมีคุณภาพ นักเรียนจะมีการประเมินตนเองตลอดเวลา และพยายามแก้ไขจุดอ่อนของตนเอง จนกระทั่งได้ผลงานที่ผลิตขึ้นอย่างมีคุณภาพ สี่ ใช้ความคิดระดับสูง ต้องพยายามให้นักเรียนแสดงออกหรือผลิตผลงานขึ้นมา ซึ่งเป็นผลงานที่เกิดจากการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมินทางเลือก การลงมือกระทำ ห้า มีปฏิสัมพันธ์ทางบวก นักเรียนต้องไม่รู้สึกเครียดหรือเบื่อหน่ายต่อการประเมิน หก งานและมาตรฐานต้องชัดเจน งานและกิจกรรมที่จะให้นักเรียนปฏิบัติต้องมีขอบเขตที่ชัดเจนสอดคล้องกับจุดหมายหรือสภาพที่คาดหวังที่ต้องการให้เกิดพฤติกรรมดังกล่าว เจ็ด มีการสะท้อนตนเอง ต้องมีการเปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความรู้สึกความคิด หรือเหตุผลต่อการแสดงออกการกระทำหรือผลงานของตน ว่าปฏิบัติดีถึงหรือไม่ ทำไมถึงชอบและและไม่ชอบ แปด มีความสัมพันธ์กับชีวิตจริง ปัญหาที่เป็นสิ่งเร้าให้นักเรียนได้ตอบสนองต้องเป็นปัญหาที่สอดคล้องกับชีวิตประจำวันพฤติกรรมที่ประเมินต้องเป็นพฤติกรรมที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เก้า เป็นการประเมินอย่างต่อเนื่อง เป็นการประเมินนักเรียนตลอดเวลาและทุกสถานการณ์ที่เป็นทางการ และ สิบ เป็นการบูรณาการความรู้ งานที่ให้นักเรียนลงมือนั้น ควรเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ ความสามารถ และทักษะที่เกิดจากการเรียนรู้ในสาขาวิชา ลักษณะสำคัญจะช่วยให้แก้ไขจุดอ่อนของการวัดประเมินแบบเดิมที่พยายามแยกย่อย สรุปการประเมินสภาพจริง การประเมินตามสภาพจริง เป็นกระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับตัวของผู้เรียนในสถานการณ์ต่างๆ ที่มีความใกล้เคียงกับชีวิตจริงของผู้เรียนและมีความหมายต่อผู้เรียน โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย ก่อนจะสรุปเป็นคุณลักษณะของผู้เรียน ซึ่งการประเมินผลตามสภาพจริงนี้ ถือว่าเป็นการประเมินผลแนวใหม่ และยังสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการประเมินผู้เรียนนอกจากครูที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประเมินแล้ว ยังเปิดโอกาสให้ผู้อื่นมีส่วนเกี่ยวข้องได้แก่ นักเรียน เพื่อนนักเรียน ผู้ปกครอง หรือบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับนักเรียน เป็นผู้ประเมินความรู้ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะคุณสมบัติต่างๆ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ